ปลาหมูอารี ปลาน้ำจืดขนาดเล็กที่จัดอยู่ในสกุลแอมบัสเทีย ที่ถูกค้นพบเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง โดยนายดำริสุอาราม ที่ลุ่มแม่น้ำแม่กลอง ในเขตจังหวัดราชบุรีติดต่อกับเขตจังหวัดกาญจนบุรี โดยปลาปนมากับปลาทรงเครื่อง ต่อมานายสมพงษ์เล็กอาลี ผู้ค้นพบปลาปักเป้าสมพงษ์ได้ส่งตัวอย่างไปถึงวอนวอฟกังคลาสวิส ซึ่งเป็นนักมีนวิทยาชาวเยอรมัน ได้ทำการศึกษาถึงลักษณะทางด้านอนุกรมวิธาน และพบว่ามันคือปลาหมูชนิดใหม่ และได้ให้ชื่อสายพันธุ์ใหม่นี้ว่า สิทธิมังคิ เพื่อเป็นเกียรติแก่นายอารีสิทธิมัง รองอธิบดีกรมประมงระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ในขณะนั้น และได้เรียกชื่อสามัญของปลาชนิดนี้ว่า หมูอารี ลักษณะเด่นของปลาหมูอารีนั้น บนพื้นลำตัวจะเป็นสีเหลือง มีลวดลายคล้ายโซ่เป็นแถบสีดำหรือจุดดำที่เรียงต่อกันตามลำตัว พวกมันเป็นปลาขนาดเล็ก โดยขนาดที่โตเต็มที่จะมีความยาวอยู่ที่ไม่เกิน สิบ เซนติเมตร